Hello สวัสดีค่ะ วันนี้พบกับเจแว่นนะคะ เจแว่นก็จะมา cast ROV นะคะ หรือเรียกอย่างหนึ่งว่า Realm of Valor นะคะ เป็น part 2 เนาะ วันนี้เรามา 4 คนนะคะ แต่อีกคนนึงคือใครไม่รู้ก็คือสุ่มมานั่นเองนะคะ มากับทีมพี่เรานะคะ ก็มีพี่เต้ย พี่ไม้นะคะ อีกคนนึงชื่ออะไรไม่รู้ เป็นเพื่อนๆของพี่ๆเขานะคะ ก็คือเนี่ย พี่เต้ยคือคนที่ไอตัวเนี้ย ไอตัวแดงๆ <laughs> เราเรียกไม่ถูกนะแต่เราชอบไปกับพี่เขาบ่อยๆนะคะ โอเค จะลองอยู่กับพี่ไม้ดูนะ เราก็เป็นสายดันป้อมนะคะ ส่วนใหญ่ก็ชอบดันป้อมมากกว่าเนาะ ก็คือตอนนี้ไปอัปเกรดตัวเองมาแล้วค่ะ คือค่อนข้างที่จะเก่งขึ้นมาเล็กน้อยถึงปานกลาง อยู่กับพี่ไม้นี่ไม่ต้องห่วงอะไรเลยนะคะ เขาเรียกอย่างหนึ่งว่าเฮียไม้ เฮียไม้กับเฮียเต้ยนะคะ แป๊บนึง โอเค อุ้ยบัตเตอร์ฟลายว่ะ ไม่ได้สังเกต บัตเตอร์ฟลาย เดี๋ยวเดินบักกำแพง โอ้ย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 เดี๋ยวต้องไปอยู่กับเฮียเต้ยแหละ แป๊บนึง เดี๋ยวบอกเฮียก่อน โอ้ย โดนว่ะ แป๊บนึง จะหนีไปตอนนี้ก็ไม่ได้ ทำอะไรไม่ได้เลยเว้ยเฮ้ย วิ่งเข้าป้อมอยู่นั่นแหละ โอ้ยตายว่ะ ไม่ได้เลย บอกเฮียก่อน โอเค บอก พิมพ์ให้ถูกๆหน่อยสิตัดเล็บมาเนี่ย พิมพ์ผิดถูกๆผิด โอเค ต้องไปอยู่กับเฮียนะคะ ไปคนเดียวนี้ไม่ได้ ตายห่า แต่เป็นทีมที่ดี ดีมากๆด้วยนะ ไม่ดีธรรมดา คิดว่าจะตีโดนเหรอ แป๊บนึงนะ 2 1 3 2 1 โอเค ก่อนนะ เดี๋ยวก่อนนะ โอ๊ย โอ๊ย เฮียขอเฮียแล้ว จะเล่นกับเจแว่นก็เล่นได้นะ แต่เป็นช่วงเวลานะคะ ถ้าต้องขออภัยอย่างหนึ่งคือ เจแว่นอยากจะบอกว่า ประมาณว่ายังไงดีล่ะ คือ เดี๋ยวนะ ปิดก่อน ประมาณว่าถ้าเจแว่นปฏิเสธคำขอของเพื่อนที่มานะคะ ก็เพราะว่าอาจจะเล่นกับเฮีย หรือไม่ก็เล่นกับแฟนของเจแว่นอยู่นะจ๊ะ โอเค จะบอกแค่นี้นะคะ เข้ามาสิวิ่งเข้าป้อมหาแม่มึงเหรอฮะ อุ้ย แป๊บนึงแป๊บนึงแป๊บนึงนะ พิกซี่ <laughs> โอ้ยเดี๋ยวตายเอานะเจแว่นก็จะมาด้วยความพร้อมแล้วก็ความเป็น มืออาชีพเล็กน้อยนะคะก็คือชอบเล่นวีล่ามากนะคะถ้าใครรู้ว่าตัวมันบางแล้วก็ damage มันเบามากนะแต่สิ่งที่ดีคือ skill นางแรงค่ะเจแว่นชอบไปหล่อยนะคะแบบคนอื่นเขาตีตีกันอยู่อย่างเงี้ยแบบเลือดน้อยเราก็แบบไปร้อยเขานะคะ <laughs> ไปร้อยเขา ก็แบบว่า อุ๊ยอะไรกันจะเอาอะไรเหรอมึงจะเอาเหรอจะเอาเหรอ ขอพีเถอะคนไม่ไหวแล้วเว้ย แป๊บหนึ่งนะขอกลับก่อน กลับได้ปะวะ กลับมันตรงนี้เลยอะ ได้นะได้อยู่ปล่อยแม่งอยู่คนเดียวไปเลย ได้ว่ะ <laughs> ทัน <laughs> เจ๊ว่าเป็นคนที่บางครั้งก็คิดอะไรแบบตื้นๆนะคะเดี๋ยวไปช่วยพี่ไมค์ก่อนเนาะโอเค พี่ไมค์จ๋ามาแล้วน้องมาแล้ว น้องมาแล้วเฮีย เฮียอยู่ไหน ไม่วิ่งเข้าป้อมหาแม่เหรอ เฮียงานหยาบ แบกที แป๊บนึงแป๊บแป๊บแป๊บ แป๊บนึงจอยอยอเฮีย <laughs> เอาวีเป็นเกมตลก พูดมากนะคะค่อนข้างที่จะ <laughs> ลิ้นพันโอเคค่อนข้างที่จะใช้สมาธิเล็กน้อยนะอาจจะมีการตัดคลิปบ้างนะคะเพราะว่าคิดว่าคลิปค่อนข้างยาวเกินไป โอเคอุ้ย ทำไมไม่ยิงกูวะ ใครทนดูได้บ้างยกมือ ได้ว่ะ เจ็บปวด แต่มันพยายามที่จะไม่ให้พลาดนะคะ โอ้ย ก็ตายอยู่ดีแหละ แม่งเห็นกูหลอยช่างแม่ง ไม่เป็นไรนะคะ ตาย3ครั้งเอง <laughs> โอเค เดี๋ยวนะ เดี๋ยวนะ ขอดูแพรปนะคะ ก็เจ๊ไม่คิดว่า อย่ามาร้อย อย่ามาร้อย ร้อย ร้อย เจ๊แว่นค่อนข้างที่จะกากนะคะ แต่ชอบที่เล่นที่ใช่ <laughs> ข้อที่ <laughs> ชอบที่จะเล่นเมชมากนะคะ เพราะว่ารู้สึกว่าเราเล่นกับเพื่อนอะเราอยากจะช่วยเพื่อนมากกว่าไง ช่วยแบบช่วยฮิวอะไรอย่างนี้เนาะ ถ้าเพื่อนๆเข้าใจกันนะคะ โอเค อย่ามา อย่ามา อย่ามาทะลึ่งกับกู อย่ามาทะลึ่งกับกู ไป เกือบไม่รอด ไม่ไหวค่ะ ไม่ไหว คิวได้555โอเคนะ อุ้ย ตายเยอะไปหน่อย เดี๋ยวเฮียเต้ยได้แน่เลย เฮียไฟติ้ง แป๊บนึง เฮียไฟ ติ้ง เดี๋ยว พิมพ์ผิด <laughs> เฮียไฟติ้ง ฮารุ ลืมซื้อของหรือเปล่า ลืม เย้ ป้อมแตกเร็ว เฮียได้แน่เลยว่ะ โอ้ไม่ได้ พี่อะไรไม่รู้จำไม่ได้จำชื่อเขาไม่ได้นะคะ ก็สำหรับวันนี้เจแว่นขอลาเพียงเท่านี้นะคะ ก็ตอนนี้ก็เลเวล15แล้วนะคะ แล้วก็เล่นได้ คืออย่างเจเว่นเนี้ยก็ไม่ธรรมดานะ ก็โอเคอยู่ค่ะ เล่นอยู่ในระดับที่โอเค เฮ้ยทำไมมึงได้เยอะแถววะอ๋อช่วยเยอะเหรอ เฮ้ย ทำไมได้ MVP อะตายน้อยอะเข้าใจตายน้อยหนึ่ง ช่วยเยอะ ส่วนใหญ่นะคะสำหรับเจเว่นนะ เจเว่นคิดว่าถ้า kill ได้ kill น้อย สิ่งที่จะเป็นตัวบอกว่าได้ MVP เท่าไหร่ ส่วนใหญ่จะดูที่เวลาเราตายอะถ้าตายน้อยอะแล้ว kill จะ kill แค่ไหนที่จะอะไรยังไงก็ได้อะจะได้ส่วนใหญ่จะได้ MVP นะสำหรับเจเว่นบางทีอะ kill เป็น10เลยนะ สู้คนตาย คนสู้คนไม่ตายไม่ได้อะเอาจริงๆสำหรับเจเว่นนะคะ งั้นสำหรับวันนี้ก็ลาเพียงเท่านี้นะ เจเว่นก็อัปเกรดตัวเองมาแล้วนะคะ ถ้าใครอยากจะเล่นกับเจเว่นขอให้ทักเฟซมาก่อนนะ อย่าเชิญอย่าอยู่อย่าเชิญไม่งั้นเจเว่นไม่ได้นัดไว้ค่ะ เจเว่นจะเล่นเฉพาะตอนที่ มีเด็กมานัดแล้วโอเคปะโอเคบ๊ายบายจุ๊บ